มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่จ๋าวันนี้น้องปิณกับแม่จะมาแกะกล่องรีวิวค่ะ ดึงนี่เลย เครื่องดักยุงแล้วก็แมลงนะคะ ที่บ้านน้องปิณนะยุงเยอะใช่ไหม ช่วงนี้ยุงเยอะมากป๊าป๊าก็เลยจัดกล่องนี้มาให้นะคะ นี่สั่งมาจาก Shopee ชื่อเครื่องว่า อะไรปิณ
เย่
sunshiro เหรอ เครื่องดักยุงและแมลงรุ่น IS 004อ่ะน้องปิณถอยมานั่งตรงนี้ น้องปิณถอยมานั่งตรงนี้ให้พี่จ๋าดูด้วย น้องปิณถอยมานั่งตรงนี้ โอเค โอเค มาเรามาแกะกล่องกันนะคะ โอ้แพ็คมาดีมากเลยนะ Mosquito and Insect Trap มันเป็นเครื่องที่ เอาไว้เปิดตอน กลางคืนใช่ไหมตอนไฟแบบ มืดๆแล้วก็เปิดไว้มันจะเป็นแสงล่อยุงให้เข้าไปในเครื่องนะคะ ก่อนหน้านี้ที่บ้านเราก็มีอยู่รุ่นหนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่ามันดักไม่ค่อยดี
ป๊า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  ป๊าป๊า
ค่ะ รู้สึกว่าดักไม่ค่อยดีแล้วก็เลยซื้อตัวนี้มาเพิ่ม เห็นรีวิวเขาว่าดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะดีสมคำล่ำลือหรือเปล่า ตัดให้ขาดเลยนะคะ ตัดให้ขาดชับๆเลยนะคะ ตัดให้ขาดชับๆเลยนะคะ ลูกได้อะไรคะ หลอดเหรอคะ
อะไร
ค่ะ
อะไร
ยายให้ลูกเหรอคะ ไม่อมไม่อม เดี๋ยวสกปรกค่ะ สกปรกเดี๋ยวต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ จุดๆนะคะ มาแกะใช่ฉีกๆค่ะ แม่จะทิ้งก่อนแม่จะทิ้งอันนี้ก่อนลูกตั้งดีนะคะ โอเคอ่ะให้พี่จ๋าดูกล่องอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ชื่อเครื่องว่า sunshiro เหรอ โมเดล SI 004 Eco นี่นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ อ่ะ เรามาแกะกันเลย เรามาแกะกันเลย ระวังนะ กรรไกรนะน้องน่ะ แม่จะเปิดก่อนลูกเอาน้องมือเอามือออกก่อน แอน ในกล่องนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคแม่เอากล่องวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแม่จะเปิดเองหนูแม่จะเปิดก่อน แม่จะเปิดตรงข้างบนนี้ให้ก่อน เหนียวมากเหนียวมาก โอเค
ไว้
เปิดแล้วค่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อุ้ยอันนี้เป็นหลอด อันนี้เป็นหลอดนะเป็นหลอดไฟนะ มันเป็นแสงสีดำเหรอ อู้จริงด้วย black light lamp ค่ะ เป็นแสงสีดำนะอันนี้อันตรายนะเดี๋ยวจะแตก บินอาจจะทำแตก อันนี้เป็นคู่มือให้มานะคะแม่จะเอากล่องออกไปก่อนเดี๋ยวจะไม่มองไม่เห็น เป็นคู่มือนะคะ วิธีการใช้งาน เอาวางไว้ก่อนแม่จะอ่านอีกทีหนึ่ง ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ ข้างล่างในถุงอันนี้บุมานะคะกันกระแทก เป็นโฟมนะคะ โอเคแม่จะดูหน่อยสิว่าเราต้องใส่หลอดเข้าไปไหมอ๋อเป็นหลอดอะไร ตัวนี้เป็นหลอดอะไรนะคะอะไรให้มาหนึ่งชิ้นตัวนี้ข้างในเนี่ยมันจะมีหลอดอยู่แล้ว ข้างในนี้ค่ะตรงกลางนะคะมองเข้าไปจะเห็นหลอดนะคะ เราก็จะทำการ เสียบปลั๊กนะคะตอนกลางคืนเสียบปลั๊กปุ๊บแล้วก็กดไฟตรงนี้ปั๊บ กดเปิดปิดตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะดักยุงนะคะยุงก็จะบินเข้าไปในนี้ใช่ไหมข้างในนี้เป็นพัดลม แล้วมันก็จะพัดให้ยุงตกลงไปข้างล่าง ส่วนตัวนี้ก็ถ้าจะเปิดเอายุงออกนะคะ ตรงนี้นะคะให้หมุนมาทางนี้นะคะ ฟึบอ้าวไม่ได้เอาอีกทีสิ แป๊บนึงนะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่พูดใหม่ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเห็นนี่ไหมคะ กับเห็น นี่ ถ้าเราจะเปิดใช่ไหมเราต้องหมุนค่ะให้มันตรงกันแบบนี้ เห็นไหมคะให้อันนี้ตรงกับอันนี้เราถึงจะเปิดได้ ปินระวังกรรไกรกัดมือนะลูก
กลัว
กลัวก็อย่าไปจับมัน นี่ค่ะ เราก็สามารถเอายุงไปทิ้งได้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้ อันนี้เป็นข้างในให้ดูนะคะ จะดูข้างในโอเค เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาทดลองกันนะคะว่า มันจะดักยุงได้ดีไหม เอาให้แม่ก่อนเอาให้แม่ก่อนแม่ปิดก่อน เด็กคนนี้ก็ดื้อมาก นี่ป้าปาสั่งจาก Shopee มาให้ ชอบไหมคะ สีดำ black สีหรูหรานะคะสีดำ สีดำแม่ว่าก็ดีนะเวลาสังเกตไหมเวลาที่ยุงใช่ไหมมันชอบไปเกาะเสื้อผ้าเกาะแบบอะไรเงี้ยเกาะที่มืดๆเนาะอาจจะมีผลในการ ทำให้เป็นสีดำหรือว่าอาจจะเป็นดีไซน์เขาเฉยๆก็ได้เอาปินไว้ให้แม่เก็บก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆ ดื้อมาก โอเค เอาไปเจอกันตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูว่า วิธีการใช้งานตอนกลางคืน แล้วก็มาดูผลลัพธ์ในช่วงเช้าด้วย วันนี้จะให้ดูกันรีวิวกัน การใช้งานแบบจริงๆให้เห็นนะคะว่ามันใช้งานดีหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่มีตัวเก่าให้ดูด้วยนะคะว่าเรามาเปรียบเทียบกันเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้นะคะ รุ่นที่เคยมีนะคะ เดี๋ยวแม่เอาตัวเก่าให้พี่เขาดูก่อนนะลูก ตัวนี้นะคะ มาดูกันว่าตัวนี้ตัวเก่านะคะ กับตัวใหม่ อันไหนจะ work กว่ากันนะคะ ตัวนี้รู้สึกมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอันไหนจะ work กว่ากันนะคะ อันนี้แม่ยังไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันผลลัพธ์กันคืนนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เจอกันนะคะ